กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจพรชัยโคตนนท์สังกัดหมู่สามหมวดสองกองร้อยที่สามเลขที่ เจ็ดสิบสี่ จะมานำเสนองานหัวข้อตำรวจไทยหัวใจประชาชนคือ ต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง และคิดทำประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอุทิศตนพร้อมยกระดับการบริการให้ได้มาตรฐาน ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะสุภาพ การแต่งกายถูกระเบียบ ทะนงองอาจ มีมารยาทและ ถ่อมตน แต่ไม่ผ่อนปลนต่อโจรผู้ร้าย มีน้ำดื่มสะอาด ห้องน้ำทางเดินไปสะดวก สะอาดถูกสุขลักษณะ ที่จอดรถกว้างขวาง สร้างความประทับใจผู้มาติดต่อราชการ ยกตัวอย่าง ตำรวจไทยหัวใจประชาชนนะครับ ตำรวจไทย หัวใจประชาชนบนท้องถนนนะ วันที่ห้ามกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจโท วิษณุคำนนม่วงสารวัตร ตำรวจทางหลวงนครราชสีมา อยากให้ประชาชนเห็นกับลูกน้องริมถนน จุดเปิดช่องทางพิเศษ ต่างระดับสีคิ้วทางหลวง สอง มิตรภาพกมหนึ่งร้อย ในช่วง เทศกาลสงกรานต์ ได้จัดให้บริการและอำนวยความสะดวก ให้พี่น้องประชาชน ในการเดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์ ตำรวจ ต้องไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรมต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมตั้งใจทำงานมานะอดทนบำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์สังคมไทย